โกรธคือ ไม่ไปเป็นพยานได้ยังไงเนี่ยนะ <laughs> อันเนี้ยนะไม่ต้องไปใช้พยานเลย FC นะไม่คือช่วยไม่ได้อะ แอดมองดูแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปเอาพยานมาแก้ต่างมันไม่ได้อะนะ คุณจะไปแก้ต่างไงในเมื่อหลักฐานมันเห็นด้วยทนโทษเห็นด้วยสายตามันเป็นหลักฐานที่ ในเชิงวิทยาศาสตร์นะ หลักฐานไม่ใช่ว่าเป็นคำบอกเล่านะมันเห็นด้วยภาพ เห็นด้วยภาพไงคุณไปเอาพยานมาหักล้างมันก็ไม่ได้ เอามาเป็นหลักฐานได้มันเป็นหลักฐานอยู่แล้วในภาพอ่ะฟันฟ้องด้วยภาพพอฟ้องด้วยคลิป แล้วคุณก็บรรยายไปอยู่แล้วเต็มๆอันนี้จะทำตรงนี้อันนี้จะทำแบบนี้อันนี้จะขุดอันนี้จะฝัง อันนี้จะปลูกอันนู้นอันนี้เห็นไหม คุณเป็นคนบรรยายเอง ด้วยภาพ มันจะไปบิดอย่างอื่นได้ไหมมันไม่ได้มันไม่ได้ครับไปบิดอย่างอื่นไม่ได้ ใช่ คลิปมีพร้อมทุกอย่าง มีทุกอย่างให้เลือกสรร พร้อมด้วยบรรยายไปอีกบรรยายในคลิปด้วย ขนาดคนทำการเกษตรไม่เป็นยังเป็นเลยนะ FC ทำยังเป็นเลยนะการเกษตรไม่เป็นเนี่ยเพราะเขาบรรยายละเอียดมาก เริ่มยังไงทำแบบไหนยังไงเนี่ยมองคือเห็นฟังแต่เสียงก็เห็นภาพแล้วไม่ต้องดูภาพไปด้วยฟังแต่เสียงแล้วก็เข้าใจในคำว่าบรรยายแล้ว อย่างเงี้ยมันชัดเจนไหม เด่น <laughs> นะ ไม่เสียสักบาทมันเป็นไปได้ไหมถามหน่อยมันเป็นไปได้ไหมคิดว่าเขาบอกเขาจะสู้ไม่ให้เสียสักบาท เป็นไปได้ไหม แอดดูแล้วไม่น่าได้นะ ไม่น่าใช่ไม่น่าได้ ที่ผ่านมามันไม่ใช่แบบนี้ นะ มันดิ้นเพลินๆไปใช่ไหม <laughs> ตั้งแต่แม่นอกไส้มันบิดแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันบิดเนี่ยโอ้ยไม่มีผิดอะไรเลยเราช่วยกันทำ ช่วยกัน สองคน เจ้าของเดิม หารกันคนละครึ่งได้แล้วก็หารกันคนละครึ่งวันนี้ไม่เห็นพูดเลย มันวันนี้ไม่เห็นพูดว่าหารคนละครึ่งเลย ก็มันไม่ได้ <laughs> ไม่เห็นเอามาพูดเลยไม่เห็นเอาเจ้า ไม่เห็นเอาเจ้าของเดิมมาพูดเลย เอามาร่วมกันทำ ไม่เห็นบอกเลย ยอมรับไปซะงั้น เสียเป็นเสียอยู่แล้ว เสียเป็นอยู่แล้ว เสียอยู่แล้ว ทั้งค่า พูดง่ายๆอ่ะ ทั้งคดีแพ่งอ่ะมันมีสองส่วนด้วยกันแพ่งกับอาญาถูกไหมล่ะอาญาเขาก็ ยอมรับไปแล้วแค่นั้นเองยอมรับไปแล้วก็ หยุดไปก็ไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปเสาะหาไม่ต้องไปสืบอะไรก็เขายอมรับไปแล้วไงคราวนี้ก็หันมาทางแพ่งแพ่งเขาบอกเขาก็สู้ในแนวทางของเขาก็คือว่าเขาเข้าไปทำน่ะมันไม่ได้เสียหายอะไรเขาสู้แบบนั้น เขาสู้แบบนั้นคุณไม่ได้เดินไปเฉยๆไง <laughs> คุณไปเหยียบหญ้าเขาก็เสียแล้วนะเหยียบหญ้า หญ้าของก็ถือว่าเป็นหญ้าของเขานะ ใช่ ก็เขาบอกมาคร่าวๆแล้วไงว่า 70,000 กว่าบาท 70,000 กับ 80,000 นะเขาบอกมาแล้ว แต่ว่า ต่อสู้เนี่ยจะขึ้นจะลงก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณต้องจ้าง นะคุณต้องจ้างเข้ามาทำตรงนี้ให้อีกก็เสียเงินให้อีกตรงนั้นไง เสียตรงนั้นก็กินไปอีกนะครับเหมือนกับศาลชั้นต้นถูกไหม พอถึงอุทธรณ์ เวลาคุณต้องการสู้อุทธรณ์คุณก็ต้องจ้างเขาไปสู้อุทธรณ์ก็เหมือนกันกับตรงนี้ ถามว่ามันรอดอาญาไหมมันไม่ได้รอดอาญาหรอกไม่มีอะไรรอดสักอย่างนึงเพราะอะไรอาญาเขาก็รอลงอาญาไปไง อาญาก็ผิดอยู่แล้วเขาก็รอลงไปไง แค่นั้นแต่ว่าถามว่า แพ่งอ่ะเขาก็ดึงจากอาญาเข้ามานี่แหละเพราะว่าคดีแพ่งมันผิดใช่ไหมเขาก็มาดูความเสียหาย ว่ามันเท่าไหร่ ตรงไหน เพราะว่าเขาก็ดูจากคลิปนั่นแหละ <laughs> เขาก็คำนวณจากตรงนั้นมันเห็นไงมันเห็นว่าทำอะไรไปบ้าง ไม่เสียสักบาทมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องเสีย แต่เขาก็คำนวณมาประมาณนั้นเห็นไหม แอดว่าลดหย่อนมันไม่ใช่ซื้อของนะ FC นะจะขอต่อรองนู่นนี่นั่นน่ะ มันยากนะ ถ้าเขายังยืนการนะครับว่ายังเป็นราคาเดิม เราเนี่ยจะโดนเพิ่มขึ้นเพราะอะไร ก็ไปจ้างมา จ้างทนวยมาทำก็เสียค่าทนวย นี่แหละ FC แทนที่จะยอมตรงนั้นก็เสียตรงนั้นไปเฉยๆคือเขาไม่ต้องสู้เลยไม่สู้เลยก็เสียตรงนั้นเขาเสียค่าปรับเท่าไหร่ใช่ไหมก็ให้เข้าไปตรงนั้นก็จบตรงนี้ไปจบเคสนี้ไปเลย ก็รอขึ้นศาลแล้วก็ไปว่ากันตรงนั้น เขาบอกคร่าวๆมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เห็นไหม ชัดเจนไหม แต่ถ้าสู้นะ ก็ต้องเพิ่มเงินน่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะเสียมากเสียน้อยเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เสียแน่ๆเสียแน่ๆก็คือค่าทนวย เสียไหมเสียสิ ถ้าสมมุติว่าเขายืนการความเสียหายเท่าเดิมใช่ไหมเราก็เท่ากับเสียเป็นแสนเลยคราวนี้ <laughs> รวมสองอย่างเสียเป็นแสนเลย เห็นไหมคิดว่ามันจะลดลงไหมล่ะคิดว่าจะลดลงไหมแอดว่าไม่ลดหรอกเขาไม่ได้บอกผ่านนะ เขาไม่จะเป็นหัวการค้านะ <laughs> เขาคิดมาเน็ตๆให้แล้ว คิดราคาให้แล้วเน็ตๆเนี่ยราคาเท่านี้ แอดว่ามันไม่แพงมากนะ ไม่แพงมาก ขนาดของช่างใหญ่ก็ยังเสียไป เท่าไหร่ล่ะ ได้ข่าวว่า 30,000 40,000 หรือยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าคิดค่าตัดต้นไม้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันตรงนั้นขนาดแค่ ไอ้ของที่ขี้ปะติ๋วแค่นี้เอง อันนี้มันที่ใหญ่นะที่กว้างด้วย ใช่เขาไม่ได้บอกผ่านอยู่แล้วมันไม่ใช่แม่ค้าจะบอกผ่านได้ไงมีการต่อรองมันไม่ใช่ซื้อของขายนะ นะขอต่อรองเขาไม่ได้หรอก FC <laughs> ใช่ราคาเบาๆราคาไม่ได้หนักหรอกราคาเบาๆ เบาๆไป ก็ถ้าเสียแค่นั้นใช่ไหม คุณก็ไม่ต้องไปจ้างใครอีกแล้วก็คือยอมเสียตรงนั้นไปเลย ถูกไหมก็จบที่สระตรงนั้นไปเลย นะก็ยอมไป แต่โทษจำก็รอลงอาญาไปแค่นั้นเอง2 ปีก็ว่ากันไป อันเนี้ยมันผ่านอยู่แล้ว ไอ้ชั้นต้นเนี่ยมันผ่านไปแล้ว แล้วก็เคสนี้เคสแรกใช่ไหมก็ผ่านไปอยู่แล้วมันก็จบแค่ตรงนั้นไป แล้วก็เสียค่า ศาลเสริญอะไรก็ว่าไป ก็เดี๋ยวต้องรออีกไม่นานหรอก รออีก ไม่แน่ใจนะเห็นเมื่อเขาพูดอยู่แวบๆนะ พูดอยู่แวบๆนะแอดไม่แน่ใจแต่ว่าอีกไม่นาน ไม่นานไม่นานไม่นานนี่แหละ เขาเอาแค่นี้นะครับ แต่ มันก็จะเป็นไอ้เรื่องราวที่ติดตัวเรามาด้วยไงเห็นไหมมันก็จะมีประวัติคาอยู่มากับตัวเรา ถึงจะรอลงอาญาแต่ว่าก็คา ประวัติก็จะมากับเราเลย อยู่ด้วยกัน พอเจอดอกสองเข้าไปโอ้โหไม่ต้องถามแล้วงานนี้ คราวนี้คุณต้องสู้เลย สู้ทั้งอาญาสู้ทั้งแพ่งเลยคราวนี้สองอย่างเลยนะสู้สองอย่างเลย ต่อไปจะสู้สองอย่าง สู้ทั้งอาญาสู้ทั้งแพ่งเพราะถ้าไม่สู้ก็จะติดเนี่ย ไม่สู้ก็จะติดเนี่ยสู้ก็ไม่แน่ว่าจะติดหรือยังไงก็ไม่รู้แหละ เพราะว่ามันเป็นครั้งสองแล้วไงถูกไหมมันก็ต้องสู้แหละ สู้แล้วล่ะ เห็นไหมแล้ว แพ่งก็ต้องสู้อีก นะความเสียหายมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ มันต้องมีเพราะว่าในภาพมันก็เห็นอีกแหละ ถูกไหมในภาพก็เห็นโอ้โหทั้งไถทั้งอะไรกันอุตลุดเลยเห็นไหม นี่แหละนะครับ มันชัดเจน FC นะครับคุณจะไปดึงคนนู้นดึงคนนี้เข้ามาร่วมเนี่ยนะครับ เขาบอกเขาจะไม่ยอมเจ็บคนเดียว <laughs> แต่ก็ไม่มีใครหรอกที่จะมาเจ็บด้วยอ่ะงานนี้เอาจริงคุณก็ต้องยอมรับสภาพไปก็คือไม่มีใครไปกลั่นแกล้ง ถูกไหมไม่มีใครไปกลั่นแกล้งเพราะว่า ถ้าไม่ผิด ใครก็ทำอะไรไม่ได้นะพูดกันตรงๆว่าถ้าไม่ผิดใครก็ทำอันตรายไม่ได้เลย อันนี้มันผิดไง นี่ก็เพราะมันผิดไงมันถึงเป็นอย่างนั้นไงมันช่วยไม่ได้ FC ก็มันผิดไง <laughs> ใช่ มันผิดชัดเจนอยู่แล้ว FC แก้ยังไงนะครับแก้ยังไง แก้ไม่ได้ นะครับ อะไรเนี่ยนะครับไม่เข้าใจ ไม่เกี่ยวกับ call center นะงานนี้นะ <laughs> นะไม่เกี่ยวกับ call center นะงานนี้ไม่เกี่ยวกันนะ อันนั้นก็ว่าไป นี่แหละ FC นะเราก็ต้องดูกันตรงนี้นะครับว่า ครั้งที่สองนี่แหละ ครั้งที่สองนี่หนักแน่ถึงที่มันจะน้อยนะที่จะไม่ใหญ่เท่าของ ครั้งแรกนะแต่ว่าครั้งสองเนี่ย มันต้องหนัก อะไรคนลาวไปทำงานที่ไหนคนลาวก็ทำงานที่ประเทศไทยสิจะไปทำงานที่ไหน ก็ทำงานที่ประเทศไทยนี่แหละ เดี๋ยวอันนั้นค่อยไปอีกไลฟ์หน้าแล้วกันนะครับเรื่องขโมงเขมรเนี่ยนะ เยอะเลยเรื่องเขมรเนี่ยเยอะมาก ยาวเป็นหางว่าวเลยนะ <laughs> แต่เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันอยู่ในบ้านเนี่ยเรื่องนี้อยู่ในบ้าน ก็ต้องคุยเรื่องนี้ก่อน เพราะว่า มันเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับ ไหนแม่นอกไส้บอกว่า ไม่ผิดอะไรไง ไม่ผิดอะไรเนี่ยแม่นอกไส้โอนตังมาเลย เสียแน่ๆเสียแน่ๆนะ เสียทั้งค่าอะไรนะ ค่าธรรมเนียมศาลค่าปรับของศาลอีก FC เสียอีก ก็เสียหลายดอกอ่ะเสียค่าทนวยอีกถูกไหม เสียค่าปรับตรงนี้อีกโอ้โหแล้วก็โดนตรงนี้ ก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่นะคิดว่าเยอะเลยล่ะ โดนเยอะเลยหลายดอกอยู่ โดนหลายดอก งานนี้นะ คือ ตอนนี้ก็ต้องหาเงินกันเป็นพลวันแล้วล่ะต้องหาเงินแล้วก็เรียก FC แม่ๆเข้ามา นะเรียกแม่ๆเข้ามา แล้วก็ วันนี้ก็ได้ข่าว เมื่อวานมั้ง ได้ข่าวว่าป้าแกถูกหวยใช่ไหม ไม่รู้ว่าแกถูกรางวัลอะไรนะครับ FC นะ <laughs> ไม่รู้แกถูกรางวัลอะไร แกบอกรางวัลใหญ่ ทั้งนี้เสียเงินแต่โน้นได้เงินเห็นมันต่างกันจังเลย เห็นไหมต่างกันไหมต่างกันเยอะ ทางโน้นเขามีแต่โชคลาภนะ FC แต่ทางนี้โอ้โห โอกาสจะเสียเงินไม่ต้องถามเราเสียแน่ๆ ครั้งที่สองมีหลักฐานมากไหม มี ก็เป็นคลิปเหมือนกัน ก็เป็นคลิปเหมือนกัน ครั้งที่สองเนี่ยมีเป็นคลิปเป็นอะไรเหมือนกันคล้ายๆแบบอันแรกเลยมีเหมือนกันหลักฐานก็จากตรงคลิปนั่นแหละ มันชัดเจนอยู่ คือจะดิ้นยังไงหลักฐานมันมีไงหลักฐานมันมีคลิปไง มันมีคลิปแล้วก็มีการ มีเครื่องจักรหนักด้วย มีเครื่องจักรหนักด้วยก็เห็นแล้วแหละก็เป็นของเขาเองอีกแล้วแหละ เขาบรรยายอีกแล้วแหละ เขาก็บรรยายของเขาไปทำอันนู้นทำอันนี้มีหลายคนด้วยช่วยกันบรรยาย มันก็ช่วยไม่ได้นะอันนั้นถือว่าช่วยไม่ได้ก็เขาดันบรรยายเองไง ว่าทำแบบไหนทำอะไรตรงไหนยังไง มันก็ชัดเจน มันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าที่มันอาจจะไม่เท่าตรงนี้ ที่มันอาจจะไม่เท่าตรงนี้ อาจจะเล็กกว่า แต่ก็อยู่ในเล้งนะมันก็เยอะอยู่แหละ แล้วมันสถานที่มันใกล้ต้นน้ำลำธารด้วย FC ใกล้แหล่งที่เป็นน้ำไหลผ่านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แหละปัญหาใหญ่ นะ ปัญหาใหญ่ว่ามันใกล้ต้นน้ำลำธารนะครับมันใกล้ แหล่งน้ำไหลเหมือนใกล้ห้วยใกล้อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ FC เนี่ยก็ดูเอานะครับ อันเนี้ยจะหนักกว่าเพราะว่าอันแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เสียค่าปรับไปแต่อันสองเนี่ยคุณต้องสู้ทั้งสองอย่าง สู้อาญาก็ต้องสู้สู้แพ่งก็ต้องสู้ คราวนี้ถ้ามีอันสามนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย FC นะ <laughs> นะ เหนื่อยใจแทนว่ากันสั้นๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า FC เขามีอยู่แล้ว FC เขาคงช่วยเหลือแหละ แม่เขาก็ แล้วก็ แม่นอกไส้เขาคงไม่ทิ้งลูกเขาหรอก นะแอดเชื่อว่าแม่นอกไส้ไม่ทิ้งลูกหรอก อาจจะส่งเงินมาให้อะไรให้นะครับ นะ แต่ว่าจะไปด่าก็ไม่ได้นะ ในเมื่อระบบเขาทำไปแบบนั้นคุณจะไปด่าเขาก็ไม่ได้ นะไปด่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่า อะไรเพราะว่าไอ้ คุณทำผิดเอง ถ้าไม่ผิดเนี่ย ใครจะไปใส่ความเขาได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ผิดไงแต่อันนี้ มันชัดเจนแล้วคุณจะไปให้ใครมาช่วยก็ช่วยไม่ได้ แต่ก่อนเขามียงมียันใช่ไหม ยันช่วยได้ไหมไม่ได้แล้วจบแล้ว ก็บอกแล้วไม่มีใครช่วยได้ จะหาคนมาช่วยนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย FC เอาจริงๆหาคนมาช่วยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คุณจะหาใครมาเป็นหาใครมาร่วมด้วยอ่ะ ก็จะเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วอันสองเขาจะเข้าอีหลอบเดิมอีก แล้วมันก็จะต่อเนื่องกันด้วยอยู่ในเกณฑ์ อาจจะปีนี้ก็ได้นะอันสองเนี่ยอาจจะปีนี้อาจจะเริ่มสตาร์ทมาแล้ว เริ่มเข้าสตาร์ทแล้ว เข้าจุดสตาร์ทแล้ว หลังจากตรงนี้ จบไปก็อันสองก็จะเข้ามา เห็นไหม ก็จะพอดีเลย <laughs> แม่ดอกทรายโดนดูดวิญญาณแล้วมันก็ดูดอยู่งั้นแหละนะครับ FC ตอนเนี้ย ไม่มีใครเชื่อคำพูดของมันแล้ว ที่มันพูดมาเนี่ยมันหลอกลวงเขาทั้งนั้นแหละ ที่พูดมาเนี่ยหลอกลวงเขาทั้งนั้นไม่เห็น มันจะช่วยอะไรเขาได้เลย กำลังจะมา ใช่ไหมโอ้แสดงว่าแกถูกแล้วแกก็ต้องมาหาตายายสิใช่ไหม <laughs> แกถูกแล้วแกต้องมาหาตายายสิใช่ไหม มาให้ตังตายายใช่ไหม ไอ้พวกนี้ก็จะดิ้นอีกแล้ว นะ เอาตังมาให้ตายายก็จะดิ้นอีกแล้วพวกนั้น เขามีแต่ได้เงินใช่ไหมแต่ทางนี้กลับเป็นได้อะไรอ่ะ นะ เสียเงินไง ได้เสียเงินไง ชัดเจนไหม เตรียมดิ้นใช่ครับผมมันเตรียมดิ้นอยู่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเอาเงินมาให้ตายายเนี่ยนะครับ แบ่งกันคนละ1,000 2,000เอาไว้กินขนมเอาไว้กินข้าวเนี่ยมันก็ดิ้นแล้ว ครั้งก่อนมันก็ยังดิ้นเลย <laughs> นะ คือพูดง่ายขานี้เนี่ยแทนที่จะไม่ได้ให้ก็ไม่ได้ว่านะยังมาแซะยังมาเล่นงานเขาอีก ยังหาเรื่องให้เขา ให้เขามีปัญหาอีก FC หาเรื่องให้เขา มีคดีอีก จะยัดเยียดเรื่อง นู้นเรื่องนี้ให้ ตำหนิไปว่าเขาอีก พอเขาไม่ได้ทำตามใจเรา คิดดูก็แล้วกัน แต่ก่อนก็ไม่สนใจเขานู่นนี่นั่นพอเวลาเนี่ยต้องการอยากจะให้เขาทำประโยชน์ให้เนี่ย ก็จะมาพูดดีกับเขา มาขอ จะมาขอเขา แต่พอเขาไม่ไปก็โกรธอีกโกรธอีก FC พอเขาไม่ไปไม่ทำตามใจบ้างก็ไม่พอใจโกรธเขาอีก แล้วจะเอายังไง <laughs> จะเอายังไงเนี่ยไม่พอใจอีก FC ดูเอาอ่ะ ใช่ดิ้นอยู่แล้ววันนี้มันก็พูดถึงเรื่องนี้นะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องไม่เห็นมันพูดถึงเรื่อง ที่มันการันตีเลย ว่าลูกจะไม่โดนไม่เห็นพูดเลย ไม่เห็นมันพูดเนี่ยว่าที่มันวิเคราะห์มาเนี่ยถูกของมันหมดเนี่ยมีไหมไม่มี ที่มันวิเคราะห์มาเนี่ยผิดหมดเลย FC อะ มันวิเคราะห์มาเนี่ยเป็นปีวิเคราะห์มาเป็นปีเรื่องเนี้ย ไม่เห็นมันเข้าเลย สักนิดเดียวไม่เข้าเลย นะ ไม่เห็นมันเข้าสักหน่อยเลยนะมันวิเคราะห์มา2 ปีเนี่ย3 ปี 2-3 ปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีมั้ง เรื่องตรงเนี้ย มันบอกไม่ผิดหรอกโอ้โหตรงโน้นตรงนี้ อาจจะไม่เสียตังค์นู่นนี่นั่นมันวิเคราะห์กันทั้งนั้นแหละแล้วถามว่าทำอะไรได้ไหมวิเคราะห์ ในโซเชียลอ่ะ บิดเบือนเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมไม่ได้กดดัน ไม่มีใครกดคือพวกนี้กดดันใครไม่ได้สักคนอ่ะ กดดันกับระบบได้ไหมไม่ได้ แถมยังไปด่าระบบอีก FC ไปด่าเขาอีก หาว่าเขาพูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้เกินเลยไปเกินความเป็นจริงนู่นนี่นั่นแล้วเป็นไง ตอนนี้เขาว่ากันไปแล้วเป็นไง ก็ตามนั้นเลยนะตามที่เราวิเคราะห์กันมานั่นแหละ ยังไงก็ตรงอยู่แล้ว บอกว่าผิดยังไงก็ผิด เห็นไหมรอดได้ยังไงรอดไม่ได้อยู่แล้ว ก็เขาบอกแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยมีใครที่ไม่ผิดเลยที่ทำแบบนี้เขาพูดอย่างนี้เลย แล้วเราจะเชื่อใคร เชื่อแม่นอกไส้ไหมถามหน่อยอ่ะ เชื่อมันได้ไหม เชื่อมันได้ไหม ว่ามันบอกว่า รอดอ่ะมันเชื่อมันได้ไหมเชื่อไม่ได้ FC ปวดหัวเลยเชื่อไม่ได้แล้วจะยังไง เห็นไหม มันบอกว่าโอ้ยสบายเลยนะ แหมพูดในโซเชียลก็พูดไปพูดแล้วเหมือนกับโยนทิ้งน้ำ ไม่มีประโยชน์อะไร FC ไม่มีอะไรเลย พูดโยนทิ้งน้ำไปเฉยๆเนี่ย บิดเบือนแก้ไขเวลาก็บอกเนี่ยเวลาก็พูดเนี่ย ก็ไม่เชื่อเขา ไม่เชื่อเขา